จากกรณีของดาราหนุ่มขุนชานนท์ขับรถชนหญิงสาวได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเจ้าตัวได้ยืนยันว่าจะรับผิดชอบ และขอลดจาก 30,000 บาทเหลือ 20,000 บาทกลางรายการดัง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เจอทัวร์ถล่มหนักไม่หยุด ลามมาถึงอดีตคนเคยรักอย่างสาวตันหยงที่เคยคบหากัน งานนี้เจ้าตัวเลยออกโรงโพสต์ฟาดสนั่นผ่าน IG Story ว่า กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เลิกกันปีกว่าแล้วค่ะ พักโยงนะแม่ อีฉันไม่เกี่ยวก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์ชี้แจงอีกอันด้วยค่ะว่า โพสต์ก่อนหน้านี้คือโมโหนะคะ คือคนที่ไม่รู้จักกันจริงๆ คือไม่ควรมาถาม เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้อง กรุณาไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมารื้อฟื้นความทรงจำที่มันร้ายๆ แค่ชื่อก็ไม่อยากได้ยิน เพราะเลิกกันนานแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย แต่ถามว่าได้ติดตามข่าวไหม ตอบเลยว่าไม่ แต่มีหลายคนมาบอกเราเลยเข้าไปดูแล้วมีบางคนมาด่าหยง เราเลยแบบเฮ้ย ผู้หญิงไปสายคนนั้นไม่ใช่หยงนะคะ หยงเป็นคนแฟร์และพร้อมจ่ายมากถ้าเกิดปัญหา ผมมีไม่เยอะฮะ ถึงแยกก็พร้อมเพย์หยงเป็นคนโคตรใจถึงฮะ คนที่มันทำไม่ดีกับเรา ก็สมควรแล้วที่เวรกรรมมันตามทัน เป็นคนปากหมาและไม่เฟก อยากให้เข้าใจกันหน่อย อยู่คนละโลกละ แต่ก็ยังมาโดนมาพ่วงไปด้วย หยงไม่เกี่ยวข้องนะคะ ขอเรียนแจ้งอีกครั้ง ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ